มาวิเคราะห์ทองในวันพฤหัสที่ 4 พฤษภา เอ้ย มกรา 2024 นะฮะ ก็เมื่อวาน day นะครับ ได้ลงตามที่คาดการไว้นะครับ แต่ว่าที่คาดการไว้คือแนวนี้นะ ซึ่งมันทะลุลงมาอีกนะครับ แล้วตอนนี้มันอยู่ในโซนของ demand ของ day นะครับ มันชน demand day แล้วเด้งขึ้นนะฮะ ถามว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากนี้ก็ยังคง sell ได้อยู่นะครับ มีแนวต้าน 2 แนว เอ้ย แนวรับ 2 แนว ถ้ามันจะลงมานะครับ ก็คือแนวเนี้ย คือมันอาจจะเด้งขึ้นละ หรือแนวนี้นะครับ เทรนยังเป็นเทรนขาขึ้นสำหรับ day แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยลงนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอ 4 ชั่วโมงให้เป็นเทรนขาขึ้นก่อน ถึงจะเล่น buy ทีนี้มันมีกรอบนี้สามเหลี่ยมเห็นไหม มันเริ่มทำสามเหลี่ยมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาดู time frame 4 ชั่วโมงนะฮะ 4 ชั่วโมงเนี่ยขาลงนะครับ ขาลงชัดเจน แล้ววันนี้มีโอกาสลงมาถึงตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดทะลุข้างล่าง 2026 มันก็อาจลงมาโซนนี้ 2016 นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงให้เป็นหน้า sell นะครับ ให้เป็นหน้า sell เพราะฉะนั้นตอนนี้รอ sell นะครับ เด้งละ มีโอกาสลงอีกนะ ยังไม่มองขึ้นนะครับ ยังไม่มองขึ้น มีโอกาสลงอีกนะครับ มีโอกาสลงเนาะ